ลืมเนาะ มันจะไปเล่นโปรไอ้ตั้มตามหาจุด
ไม่แต่พูดจริงนะเดี๋ยวจะคุยกันหน่อยนะ ทำไมกับคนอื่นไปพูดอะไรอย่างนั้น หมดเลยอะน้อง
มันมีไอ้นี่ด้วย ไอ้โน่เนี่ย แต่ว่านั่นประชาชนหรือเปล่าวะอโปมันเป็นประชาชนวะ
ประชาชนพี่ประชาชน
กูไม่อยากฟ้องนะแต่พวกมึงพูดกันเดี๋ยวก็มีเรื่องจริง
อยู่ผมอยู่แต่ผมก็เห็นแต่ละคนพูดคำพูดมึงไม่ได้แบบ มึงพูดแบบ ไม่เอาใครเลยไม่ได้อะคือกับ มันไม่เกี่ยวกับว่าแค่ตอนมีเรื่องไม่มีเรื่องนะแต่ว่าคำพูดบางคำพูดอ่ะมันไม่สมควรที่จะ พูดอะไรกับเขาแบบนั้นนะคือบางทีมันเหมือนแบบ
สวยตั้มสวย
เขาพูดก็ไม่แปลกหรอกให้มึงเงียบเลยที่โต๊ะบาร์โต๊ะโป๊ะ เพราะมันแบบเหมือนมึง ไม่ได้รู้จักเขาแล้วมึงก็ไม่ได้อยากมีเรื่องกับใครแต่ว่ามึงพูดแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเกินอะบางทีอะ แต่ถ้าเกิดบางทีมึงพูดอะไรที่มันแบบ สัวๆเพื่อที่จะให้ ใครเนี่ยมันก็พอเข้าใจได้แหละ แบบ มึงต้องการจะหาเรื่องแต่เนี้ยมันไม่ใช่แต่แบบ อย่างโน่อะไรเงี้ยมึงพูดแบบ พูดโอ้โห คนมันหมั่นไส้มึงอยู่แล้วอ่ะมึงพูดไปเรื่อยเกินอ่ะบางคนเขาไม่ได้โอเคกับที่มึงปั่นตลอดไง เก็ตปะล่ะแบบคนเขาหมั่นไส้อย่างเงี้ย แต่บางคนเขาไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อะไรแต่แบบ
เรื่องนี้กูผิดอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่พูดให้ฟังไม่มึงแต่ถ้ามึงจะโดนกระทืบแบบมันโดนได้ไว้โน่นหลายๆครั้งคำพูดของมึงอ่ะ
พี่ไม่ผมค้างเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่รับหลังนะ ไอ้เหี้ยนี่รับหลังนะ อยู่วะคนชื่อสกาย
ตัวไหน เอาใครก่อนใครก่อน
ไอ้ดีอะอยู่ไอ้ดีอยู่นู่น
ได้หมดเลย
ตรงจัด
เฮ้ยเฮียวัดปกไหมเฮีย
นี่ปะวะฮะ
วัดปกไหมครับ2 ล้าน
เนี่ยกับตั้มเนี่ย
20,000ด้วยว่ะต้นครับเฮีย
ไหนครับ
ตั้มเล่นกับดีวะไม่รู้ เฮ้ยไอ ฟอง
เราสวนเลย
ฟอง
มารับแดงให้
ว่าพี่
สกายอยู่ไหม
รู้เรื่องรู้เรื่อง
อะไรนะ
สกายอยู่ไหม
ฮัลโหลรับแดงมีใครแทงแดงไหม
อยู่ป่ะ
มีใครแทงแดงป่ะ
สกายอยู่ไหมโป
มีใครแดงไหม
ได้หรอ
ตั้มมาแล้วพี่จะให้คุยกับตั้มหน่อย
แดง300,000รับไหมครับ
ก็รับเป็นสี่เงี้ย
บอกกายมานี่ก็ได้จะได้คุยพร้อมกัน
ฮัลโหลมีใครแดง
จะได้ไม่ต้องคุยกับพี่ราม
ฮัลโหล
ตัวเดียว
ไหนคนไหนคนไหนแดง200,000ไหนคนไหนยกมือหน่อย
มึงลองคิดดูถ้าเมื่อกี้มึงพูดอะไรไปเรื่อยไฮโน่
รับหลังเหรอ
พูดอะไรไปเรื่อยพูดอะไรไปเรื่อยพูดแบบ เฮียแล้วสัตว์ควยเฮียควยสัตว์
ไม่ตอนแรกผมก็พูดอยู่
มีงานเด้งอ่ะ
ตาหนึ่งเฮีย
วัดไหมพี่
ครับ
ทั้งผัวทั้งเมีย รออะไรมารับหลังเลย
200,000มีไหมครับ
อยู่ป่ะอยู่ป่ะ
500,000
อยู่เดี๋ยวกำลังมาเดี๋ยวคุยพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะ
800,000ครับ
ได้มา
อุ้ยอันนี้พี่
เจม
ไปคุยตรงนู้นไหมล่ะคุยตรงนู้นก็ได้
หาเล่น
6 ล้านนะ
เฮ้ย
ฟังได้ไหมเฮดมีใครเล่าให้ฟังยังครับ
มีแล้วครับ
เล่าว่าอะไรบ้างครับ
คืออันนี้คือรถที่ประมูลมาเหรอ
เหมือนว่าเล่น2-2กันแล้วก็น้องผมเรียกแบบนี้ใช่ไหมครับ
มันเอาจริงผมบอกแล้วมันเอาจริง
อโปเล่าอะไรก็ได้อโป
ใช่ใช่
ก็คือเหมือนน้องคนที่ชื่อโน่อ่ะเขาอันนี้เขาพูดแบบว่า ประมาณ
ไม่แต่เรื่องอโปมันไม่เกี่ยวเว้ยอโปมันอยู่แก๊งหรอมันก็ไม่อยู่แก๊งนี่ถูกไหมล่ะ
เขาเล่นตั้งแต่ปลา
ถ้าเรื่องอโปมันไม่เกี่ยวเว้ย
จริงๆอ่ะอโปอ่ะคือไม่ได้มีปัญหากับการที่แบบพูดจาแบบว่า ไม่ได้รู้กาลเทศะอะไรขนาดนั้นคือเล่นอ่ะเล่นได้แต่แบบเล่นแบบมีขอบเขตเพราะว่าต้องแยกแยะก่อนว่าเราอ่ะไม่สนิทกันและเราไม่ได้รู้จักกันถึงขั้นที่แบบว่าลึกซึ้งหรือจะตบหัวหรือจะลูบเล่นหัวหรือจะด่าพ่อล้อแม่หรือจะแบบพูดจาเฮี้ยสัตว์มึงกูอีไออย่างนี้ได้ไม่ได้นะคือไม่ได้ขนาดนั้นเก็ตป่ะแต่ว่าที่ให้เล่นหรือว่าให้หยอกเล่นได้คือเพราะว่าเห็นแก่ว่า เห็นแกแบบว่ารู้จักกันเผินๆผ่านๆอะไรเงี้ยไม่ได้แบบ ไม่ได้อะไรขนาดแต่ก็ไม่ได้อยากให้เล่นพูดถึงกับแบบ
เรื่องของผู้หญิงตัดไปเลย
คือไม่โอเคตั้งแต่จุดนั้นแล้วแต่ก็ไม่ได้อะไร
เกี่ยวกับแจ้งใบถ้าไม่พอใจก็แจ้งใบ
สังคมอะเนาะเรา
แต่ว่าของไอ้ที่ประเนตอะมันเรื่องที่ว่าไปเรียกว่าไอ้เสื้อดำ
ไม่อยากทำตัวเป็น คนเดียว ที่จุดที่มันไม่โอเคจริงๆเลยอะ จุดที่มันไม่โอเคจริงเลยคือตอนที่เขาชวนมาวัดโป๊กแล้วเขาก็บอกว่า อย่างเงี้ย คือเขาถามหาเพื่อนโป๊ก
ไม่พี่ตั้มเรื่องนี้มันเคลียร์ไปแล้วนะพี่มันขอโทษไปแล้วมันก็จบแล้ว
ถามว่าประมาณว่าไอ้เสื้อดำไปไหนแล้วอะไรประมาณเนี้ยแบบพูดจาแบบไม่ค่อยดีอ่ะ ไปไหนแล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วทีนี้ถามว่าเล่น2-2ไหมเขาถามโปอ่ะถามโปกับกายว่าเล่นไหมโป แล้วเหมือนกายแต่ว่ากายไม่เล่นเพราะกายไม่โอเคกับคำพูดของเขาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วทีนี้เขาก็เลยพูดกับโปว่า งั้นให้เพื่อนผมสวิงได้ไหม แบบพูดแบบงั้นแบบให้สวิงได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยแบบ พูดจาแบบต่อหน้าคนอื่น
อันนี้ใครเป็นคนพูดนะครับ
คนที่ชื่อ
คนชื่อ
โน่อะ
ครับโอเคครับ
ใช่ใช่แล้วมันคือมันตั้งแต่เรื่องที่แบบว่าแซวที่แบบว่าเรื่องแซวงูของอโปแล้วตั้งแต่ว่า แบบอันนี้คือแต่ว่าก็ไม่ได้อะไรไงเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติถ้าสมมติว่าคนไปดูมันก็เป็นแบบมันเคยได้ยินคำนี้แซวบ่อยแต่ถามว่าในใจลึกๆอ่ะมันโอเคไหมมันต่อหน้าหลายคนไงมันไม่ใช่แค่คนคนเดียวมันอยู่กับคนหมู่มากอ่ะแล้วยิ่งเราที่ไม่ได้สนิทกันเราต้องแบบมีพื้นที่แบบว่าพื้นที่ให้กันและกันอ่ะ
ก็ต้องให้เกียรติกันนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ จริงถึงคนสนิทอ่ะคนสนิทก็ไม่มีใครมาแซวอะไรแบบนี้นะพูดจริงๆไม่มีใครเคยแซวโปแบบนี้นะ เพราะว่าโปเล่นเนี่ยโปให้เกียรติทุกคนแล้วเนี่ยที่โปไม่แจ้งหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็นแก่หน้าตั้มนะหรือแบบคนในแก๊งเพราะว่ายังถือว่า ยังรู้จักกันอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าคือกับกายเขาก็ไม่โอเคที่แบบว่า กับคำพูดของคนในแก๊งตั้มอ่ะ
ได้ครับอันนี้อย่างแรกเลยต้องขอโทษด้วยครับเพราะว่าจากที่ฟังมาก็เมื่อกี้ผมก็ฟังมานิดนึงแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้เพราะว่า ผมรู้น้องอยู่ผมน้องอยู่ว่ามันพูดคำพูดไม่ค่อยนี่สักเท่าไหร่
ใช่ เออกายมีอะไรจะเสริมปะกายจะพูดอะไรไหม
ไม่ได้อะไรหรอก เรื่องคำพูดอะแต่ ก็อะไรอยากรู้ว่า DMH จะจัดการยังไงบ้างครับกับคนเขาพูดอย่างนี้ ก็ คนชื่อนี้เห็นมีปัญหาหลายรอบแล้วนี่แก๊งอื่นที่โดนตีก็ว่าคนนี้ถูกไหม
ก็ใช่ครับ แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดครับ
อืม ผมก็อยากรู้เฉยๆว่าจะทำงานทำยังไงครับ กับคนแบบนี้
แล้วต้องการให้เป็นยังไงล่ะครับ
เปล่าผมอยากรู้เฉยๆจะจัดการยังไงก็แล้วแต่เลยครับ
ครับพี่
เอางี้แล้วแต่ ดุลยพินิจของตั้มเองตั้มว่า สมควรที่จะจัดการยังไง หรือว่าสมควรที่จะจัดการมากน้อยแค่ไหนก็คือ ให้จัดการเองแต่ว่าคือนั่นแหละ คือถ้าสมมติว่าจะ บอกว่าน้องอ่ะยังเด็กยังใช้คำพูดไม่เป็นอ่ะ อันนั้นอ่ะ มันจะดูเป็นการข้ออ้างว่าเออ ถ้าสมมติว่าโปยังเด็กอ่ะโปจะไปพูดอย่างนี้กับใครก็ได้ถูกไหมแล้วก็บอกเออ ยังเด็กอยู่นะยังแบบ เออ ก็คือไม่รู้ภาษาแค่พูดไปเรื่อยก็พูดอย่างนี้ไปกับใครก็ได้แล้วก็บอกเออยังเด็กอยู่อ่ะ มันคงมันฟังไม่ขึ้นเว้ยมันอยู่ที่ว่า คือไม่ได้อะไรหรอกแต่ก็แค่แบบอยากให้จัดการแบบว่า เออ ให้แบบกำชับน้องด้วยแบบ เรื่องพวกนี้มันไม่ควรไม่ว่าจะกับโปหรือกับใครบนโลกใบนี้ก็แล้วแต่ในเมืองเนี้ย มันไม่ควรเกิดขึ้นแค่นั้นเลย ใช่ แล้วยิ่งเราไม่สนิทกันอ่ะ ใช่ มันยิ่งแบบ ไม่โอเคไง
แล้วอย่างนี้แบบอยากให้ผม รับผิดชอบแบบไหนเพิ่มด้วยไหมครับ นอกจากที่ผมต้องจัดการเองแล้ว ทั้ง
ของทีเบสไม่เอาอะไรครับ
ใช่ของโปโปก็ไม่เอาอะไร เพราะว่ายัง ว่าเห็นว่าไปตั้มไงก็คือให้ตั้มจัดการเอาเลย คือ เพราะว่าก็ที่ไม่เอาเรื่องน้องแต่แรกก็เพราะว่าเห็นแก่หน้าตั้มไม่ใช่
ทีเบสก็ไม่ได้อยากมีปัญหาใครเลยครับ
ใช่
ครับขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอโทษด้วยจริง ๆ ครับ
ครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ นั่นแหละไม่มีแล้วแหละก็จัดการเอาเองนะเพราะว่า
ได้ครับได้
ไม่มีอะไร
ขอโทษด้วยจริงๆนะครับขอโทษด้วยจริงๆ
ไม่เป็นไรครับ
ครับขอโทษ
แทนน้องนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับได้ไหม
ขอโทษนะครับครับผม
ครับ
เราก็เล่นโป๊กกันเหมือนเดิมเนาะสกายเนาะ
มา
ไปปรับทัศนคติพวกนี้ดิ
อยู่ไหนครับเจ้าตัว
โดนสอนโห
เดี๋ยวไอ้ฟอร์ดเล่าเลยพี่ไอ้ฟอร์ดเล่าเลย
ไม่ฟังใหม่ไงก็ฟังไม่ขึ้นอยู่แล้วมึงจะมาพูดอะไรกับกูวะ
อะไร
มึงไปพูดอะไรขนาดนั้นนะมึงวิ่งอะไรอย่างงี้จริงๆเหรอกูถามจริง
ตอนวิ่งก็คือ2-1โป๊กเกอร์พี่ผมให้มัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงมันไม่ได้มึงยังจะเถียงอีกเหรอ
คำพูดมันสองแง่สองง่าม
ไม่ใช่มันมีเหรอสวิงโป๊กเกอร์2-1สวิงมึงไปเอามาจากไหน
ไอ้โน่เล่าไอ้โน่
ใครพูดคำเนี้ยกูอยากรู้
ผมครับพี่
โน่เลยครับ
มึงอีกแล้วเหรอ ไม่ไหวจริงแล้วนะไอ้โน่จริงๆมึงแบบ
แต่โน่อะพูดไม่ดี
แต่ทีแรกเขาก็เล่นด้วยพี่เขาก็ด่าผมกลับด้วย
โตโปกโตโปกโตโปก
แรงขึ้นเรื่อย
โดนซ้ายโดนขวาอีกได้เฮียเหนื่อย อ่ะยังไงนะ
เขาก็ด่าผมเล่นเหมือนกัน
ไปถึงยังไงบ้างอ่ะ
แบบเวลาทีแรกเล่นพนันกันไงพี่โต๊ะบาร์อะไรก็แบบ
มันเล่นถึงขั้นไหนเอางี้ดีกว่าพี่อยากรู้
รู้จักกันนะพี่
ไม่ก็พูดกันไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นั่นแหละแต่ไม่ถึงขั้น
นั่นแหละแต่ไม่ขนาดแบบก็คิดว่าเล่นได้ไงแต่จนไปถึงนะไอโน่มาสวิงได้ไงก็ไม่รู้
พี่ได้ยินตั้งแต่แรกแล้วพี่ไม่คิดว่า จะพูดกันแบบนั้นไง ถ้าคุยแบบไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงกลัวพี่ไม่อะไรหรอก
บางทีเวลาเจอคนเล่นแบบมันก็ไม่ควรพูดอยู่ดีเว้ยไอ้อะไรพวกนั้นคือเล่นไอ้เหี้ยสัตว์เลยนะมันก็โอเคไงมันก็ยังอยู่ในจุดที่แบบ ไม่ได้ไปคุกคามเขาถูกปะ แต่แบบ
ไม่เป็นไรคนดูถ้าไอ้ตั้มมัน ไม่กลัวอะไรมันก็ไม่เป็นไรหรอกคุยตรงเนี้ยมันจะดีแล้วแหละมันจะได้คนอื่นจะได้รู้ด้วยว่า ถือว่าเราก็เตือนน้องแล้วไง
คนอยู่แยกไปคุยคนต่อหน้าอะไรเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนคุยตอนรวมแก๊งก็เดี๋ยวคุยกันโน่จริง
ถ้าเราไปด่ากันเงียบๆคนอื่นเขาก็ไม่รู้ไง เล่นก็เงียบๆเล่นของเราไม่ต้องไป คนนู้นคนนี้หรอก
ขอโทษนะครับพี่
ขอโทษครับพี่
ไม่ต้องขอโทษพี่หรอก
โกไดมอนด์เฮดซิ่งแรงยิ่งกว่าใครฮะ
มาแล้วริวริวริว
ไม่ก่อนมึงไม่ต้องโดนพี่ตั้มด่าหรอกมึงมาโดนพี่มึงด่าเนี่ยมั้ย
ไป ปรับทัศนคติพวกมันดิ
ปวดเทศไหมพี่ตั้ม
ปวดหัวดิ
ใครเอาเรื่องให้เนี่ยใครเอาเรื่องมายังไงนี่
ยูโน่เหล่าทอง
ว้าตัวนี้ทีเด็ดด้วยกูบอกให้
ตอรี่คอนโด
บอกไปเดี๋ยว กูไดมอนด์เฮดซิ่งแรงยิ่งกว่าใคร
โอ้ไม่ไหวแล้ว
นู่นโดนปรับทัศนคติ
จอดสว่างมาไปจอดสว่างกันดีกว่าวะเคลียร์ยัง
เคลียร์แล้วพี่
เออเคลียร์แล้วก็ไปดิปะ
ไปไหนอะ
จอดสว่างแล้วก็มีสว่าง10 อัน
ขายแฟชั่นหมูครับ 12M ครับมีใครเอาไหมครับ
ขายได้หรอขายได้หรอจูดี้
10M จะออกก่อนไหมออก
หืม
เราปะเนี่ย
ไม่ได้เราพี่เล่นต่อไหมนะพี่
ไม่มีเงินแล้วครับหมดแล้วครับ
โอเคครับพี่
ฮัลโหลพี่ตอนยืม 10M ดิพี่
ยืมเท่าไหร่นะ
ยืม 10M ไปวัด
10M เหรอ
ใช่ครับ
ตอนยืมตั้ม M เดียว
ไหม
เอาครับ
ไปวัดกับใคร
นี่ไงวัดกับ
แอมเบอร์สเลนเดอร์
ก็ใคร
จูดี้
ถ้าเกิดเสียก็ยืมเลยได้ไหม ขอไม้นึงอะให้ยืมไหม
ยืมตัง SMD ไปแดกตังคนใน SMD